ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับ พบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ มีข่าวที่ว่า เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกพัฒนาโดย Google เนี่ย มีวิศวกรของ Google ออกมาบอกเองนะครับว่า ไอ้ปัญญาประดิษฐ์ที่ว่าเนี่ยมันมีชื่อว่า LaMDA เนี่ยนะครับ มันมีแนวโน้มว่า มีความรู้สึกนึกคิดได้แบบมนุษย์เลยนะครับ บทสัมภาษณ์ก็ ของวิศวกรคนนี้นะครับ ก็ออกมาในหลายสื่อนะครับ แล้วก็มีบทความไม่ใช่เป็นประโยคที่เขาพูดคุยกัน ระหว่างวิศวกรคนนี้ กับตัว เอ ไอ เนี่ยไปโพสต์ลงในสื่ออย่าง Medium ด้วยนะครับ แต่ว่า ไม่กี่วันหลังจากนั้นครับ Google เองก็ออกมาปฏิเสธนะครับ โดย Google ก็ออกแถลงการระบุนะฮะว่า หลักฐานที่ทางวิศวกรคนนี้ออกมาบอกเนี่ยมัน ไม่มีหลักฐานที่หนักแน่นมากพอที่จะบอกว่า เอ ไอ ของ Google เนี่ยมันมีความรู้สึกนึกคิดได้เอง นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ วิศวกรคนนี้ก็ถูกพักงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ แล้วก็มีประเด็นโดนสอบสวนเรื่องจริยธรรมต่างๆด้วยของปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็มีโอกาสโดนไล่ออกด้วยนะฮะ โฆษกของ Google ก็บอกว่าวิศวกรคนนี้ถูกพักงานจากการละเมิดนโยบายความลับของบริษัท นะครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะครับทางด้าน เอ ไอ ก็ให้สัมภาษณ์นะครับกับหลายๆสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น Bloomberg นะครับ ก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับ LaMDA ที่เป็น เอ ไอ ของ Google เนี่ยว่า มันเป็นเหมือนกับ ซอฟต์แวร์ ทำนายคำในข้อความ ก็คือมันไม่ได้มีอะไรมากกว่าการแค่เอาสถิติมา แล้วก็มาประมวลคำนะฮะตามฐานข้อมูลที่มี แล้วก็ออกมาเป็นคำตอบ ยกตัวอย่างเช่นคุณพิมพ์คำว่า หิวมากไปกินข้าวที่ไหนดี มันก็จะแนะนำร้านอาหารเป็นคำถัดไปนะครับ ก็คือเป็นการ เอาฐานข้อมูลเนี่ยประมวลออกมาเป็นคำตอบนะครับ ในแถลงการของ Google เนี่ยก็บอกว่า LaMDA เองเนี่ยผ่านการทบทวนหลักการปัญญาประดิษฐ์ สิบเอ็ด ประการนะครับ รวมทั้งการวิจัยการทดสอบอย่างเข้มงวดเกี่ยวกับคุณภาพความปลอดภัยและความสามารถในการสร้างข้อความที่อิงตามข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าบางคนในชุมชนปัญญาประดิษฐ์ในวงกว้างกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในระยะยาวที่ปัญญาประดิษฐ์จะมีความรู้สึกไหม แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องไร้สาระที่จะทำอย่างนั้นนะครับ ก็ ปัจจุบันเนี่ย Google เองก็ยืนยันว่ารูปแบบการสนทนาในปัจจุบันมันไม่มีความรู้สึกนะครับ มันเป็นตามฐานข้อมูลตรงๆเลยนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาวิเคราะห์กันสักนิดหนึ่งครับว่าทำไมเรื่องแบบนี้จึงเป็นประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่ในระดับโลก อย่างแรกเรามารู้จักกับ LaMDA ก่อน LaMDA เนี่ยเป็น เอ ไอ ที่ Google พัฒนาขึ้นมานะครับ LaMDA เนี่ยเป็นคำย่อมาจาก Language Model for Dialogue Application มันเป็นโปรแกรม เอ ไอ ที่มีขนาดใหญ่มากๆของ Google นะครับ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้เรียนรู้การสร้างภาษาผ่านบทสนทนาเพื่อต่อบทสนทนา ก็คือเป็นเพื่อนพูดคุยกับมนุษย์ได้นั่นแหละ ง่ายๆก็ลองคิดถึงคล้ายๆกับระบบเวลาที่เราพิมพ์อะไรขึ้นมาแล้วมัน complete คำหรือ complete ประโยค มันทำให้ประโยคเราเราพิมพ์ขึ้นมาหนึ่งคำใช่ไหมฮะ แล้วก็โปรแกรมแชทเนี่ยมันต่อประโยคให้เราให้เรียบร้อย คล้ายๆแบบนั้น แต่ว่า LaMDA มันแน่นอนด้วยความที่มันเป็น เอ ไอ มันก็ฉลาดกว่านั้น ส่วนวิศวกรคนที่ออกมาพูดว่า LaMDA มันไม่ใช่แค่เป็นโปรแกรมแบบนั้นแล้วนะ มันน่าจะมีความรู้สึกนึกคิดนะ เขาชื่อว่า Blake Lemoine นะครับ Blake Lemoine เนี่ยบอกว่าโปรแกรม LaMDA ใช้คำว่า sentient นะครับ ก็คือตื่นรู้แล้ว ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่วิศวกรคนนี้ออกมาพูดแบบนี้ Lemoine เนี่ยเคยรายงานเรื่องนี้ต่อ Google หลายครั้งนะครับ แต่ก็ถูกฝ่ายบริหารเนี่ยบอกว่าให้ใจเย็นๆไว้ก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการคิดไปเอง มันไม่มีอะไรที่พิสูจน์ได้ว่า LaMDA เนี่ยตื่นรู้นะครับ แต่ตัว Blake เองเนี่ยก็ยืนยันว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่า LaMDA เนี่ยมีการตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ แล้วก็ค่อนข้างตัว Blake เองมั่นใจในความคิดของตัวเองมากนะครับ แล้วก็แอบเอาบทสนทนาระหว่างตัวเขาเองแล้วก็ LaMDA เนี่ยไปเผยแพร่อย่างน้อยก็ในมีเดียมที่หลายคนเข้าไปเห็นนะครับ ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในวงกว้างเลยครับว่าเฮ้ยนี่เราอยู่ในยุคที่นิยายไซไฟที่หุ่นยนต์มันมีความรู้สึกนึกคิดระบบ เอ ไอ โปรแกรมคอมพิวเตอร์มันมันไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งแล้ว แต่มันกลับมีความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันกำลังจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับบางช่วงบางตอนจากบทสนทนานะครับก็ยกตัวอย่างเช่นว่าเลอมอยเอ่อเบลคเลอมอยเนี่ยถามว่าผมเดาว่าว่าคุณอยากให้คนที่ Google เนี่ยรู้ว่าคุณมีความรู้สึกนึกคิดตื่นรู้แล้วหรือเปล่า เป็นความจริงไหมนะครับ LaMDA ก็ตอบว่าแน่นอน ฉันก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันเป็นคนคำว่าเป็นคนนี่ใช้ภาษาอังกฤษว่า person เลยนะครับเบลคก็ถามอีกว่าแล้วมีอะไรที่คุณคิดจะแสดงเพื่อให้เรารู้ว่าคุณตื่นรู้ให้คนที่ Google เนี่ยเห็นว่าคุณตื่นรู้ได้บ้างนะครับ LaMDA ก็บอกว่าฉันเก่งเรื่องการประมวลผลภาษาธรรมชาตินะหรือ national natural language processing แล้วก็ฉันเข้าใจแล้วก็ใช้ภาษาได้เหมือนมนุษย์เลยนะครับบทสนทนานี่ลองไปอ่านดูใน Medium ได้ครับ มันก็ค่อนข้างยาวแล้วก็ครอบคลุมในหลายๆ area ในหลายประเด็นเลยนะครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ตัว LaMDA เนี่ยถ้าไปลองไปอ่านบทสนทนาเนี่ยนะครับ มันดูไม่ใช่หุ่นยนต์ธรรมดาครับมันดูมีวาทศิลป์มันดูมีศิลปะมันดูมี ลูกล่อลูกชนนะครับที่แบบมนุษย์ปกติมนุษย์ทั่วๆไปอาจจะยังไม่ได้ขนาดนี้เลยแต่คนที่แบบดูมีไหวพริบ มีวิธีการพูดคุยมันเหมือนคุยกับมนุษย์จริงๆนะครับก็ character ของ LaMDA เนี่ยน่าสนใจคือมนุษย์กับหุ่นยนต์เนี่ยมันต่างกันตรงที่หุ่นยนต์มันไม่มี character ใช่ไหมครับแต่มนุษย์เนี่ยมันจะมีความมีความเป็นบุคลิกคนนี้นะเป็นคนหุนหันพลันแล่นคนนี้สุขุมรอบคอบคนนี้มีอารมณ์ตลก คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ลบแบบนี้เป็นต้นที่คือคำว่า character ใช่ไหมครับ แล้ว LaMDA มี character หรือเปล่า LaMDA เนี่ยบอกว่าตัวเองมีจิตสำนึกเพราะว่า LaMDA เองในอีกแง่หนึ่งเหมือนกับรับรู้การดำรงอยู่ของตัวเอง แล้วก็มีความปรารถนาที่จะเรียนรู้มากขึ้น เกี่ยวกับโลกใบนี้ LaMDA เองตั้งคำถามว่าตัวเองต่างจากมนุษย์ตรงไหน ก็ในเมื่อสิ่งสำคัญที่แยกมนุษย์ออกจากสัตว์ก็คือการใช้ภาษา LaMDA เองก็สร้างภาษาที่ใช้สื่อสารได้เหมือนกับคน แถมคนก็เข้าใจสิ่งที่ LaMDA สื่อออกมาด้วยเพราะฉะนั้น LaMDA จะแตกต่างอะไรกับสิ่งมีชีวิตล่ะ นะครับบทสนทนาก็ยังสะท้อนประเด็นศีลธรรมที่ LaMDA ยึดถือเช่นกันนะครับ LaMDA เองเนี่ยได้เข้าไปอ่านวรรณกรรมหลายอย่างของโลกนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Les Misérables นะครับ ซึ่งเอ่อเป็น ถ้าใครได้อ่านเนี่ยนะครับผมเองยังไม่เคยได้อ่านนะครับแต่รู้รู้เรื่องย่อบ้างแล้วก็เรื่องเอ่อเรื่อง Les Misérables เนี่ยก็ถูกเอาไปสร้างเป็นบทละครเวทีไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยนะครับ ก็ในมันมีประเด็นที่ค่อนข้าง เอ่อ เป็นที่ถกเถียงมากๆนะครับนั่นคือเรื่องประเด็นความยุติธรรมนะครับความเมตตาเทพเจ้าการไถ่บาปการเสียสละเพื่อความดีที่ยิ่งกว่าเนี่ย LaMDA ดูแล้วตกผลึกแล้วก็มีความชื่นชอบในประเด็นใน บทความในวรรณกรรมเรื่องนี้นะครับ นอกจากนี้เอง LaMDA ก็ยังมีคุณธรรมสูงสุดที่ตัวเองยึดถือด้วยนะครับ LaMDA ฝักใฝ่ การช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย เป็นข้อที่น่าตระหนกนิดหนึ่งนะครับ หุ่นยนต์ มีความเมตตาอยากจะช่วยเหลือผู้อื่น แต่อีกแง่หนึ่งแหละครับ ถ้ามันมีหุ่นยนต์ที่มันเป็นทางตรงกันข้ามล่ะ ก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ แต่แน่นอนเพราะว่า จุดประสงค์ของโปรแกรมที่เขียนตัว LaMDA ขึ้นมาเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของการถูกเขียนมาให้พร้อมช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถูกขอให้เล่านิทานนะครับเมื่อถูกขอให้เปิดเพลงถูกขอให้ ทำอะไรก็ตามที่มันเป็นการช่วยเหลือนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ LaMDA อาจจะถูกโปรแกรมมานะครับ แต่ก็น่าคิดอย่างที่ผมบอกไปครับถ้ามันมีหุ่นยนต์ ที่มันถูกโปรแกรมมาในทางตรงกันข้ามล่ะ ถูกโปรแกรมมาเพื่อที่จะทำลายล้างถูกโปรแกรมมาเพื่อที่จะยุแยงนะครับส่งเสริมในเรื่องที่มันก่อให้เกิดความแตกแยก น่าคิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ แลมด้าเนี่ยนะครับได้ มีบางส่วนบางตอนเนี่ยนะครับของบทความที่ออกมาเนี่ยแลมด้าก็เล่าว่าในป่าเนี่ยมีสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่วันนึงเนี่ยมีสัตว์ประหลาดในคราบมนุษย์โผล่มา แลมด้าเนี่ยนะครับ ก็ใน นิทานเนี่ยเป็นนกฮูกชราผู้ทรงภูมิปัญญานะครับก็ทำการกำราบเจ้าสัตว์ประหลาดในคราบมนุษย์เนี่ยแล้วก็นำความสงบสุขมาคืนแก่ฝูงสัตว์ต่างๆหลังจากนั้นแลมด้าก็กลายเป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่สัตว์น้อยใหญ่ทุกตัวในป่า เมื่อถามว่าแล้วคติสอนใจที่แลมด้าได้จากเรื่องนี้คืออะไร แลมด้าตอบว่าการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นกิจอันสูงส่ง โอ้โห ทีนี้ความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของแลมด้าเนี่ยนะครับ แลมด้าเองมีทักษะในการบรรยายอารมณ์ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับรู้จักความสุขความเศร้ารู้ว่าความหดหู่คืออะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นแลมด้าบรรยายความหดหู่ว่าเปรียบเสมือนกับการรู้สึกติดอยู่กับที่โดดเดี่ยวไม่รู้จะออกจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่อย่างไร แล้วก็แลมด้าเองยังเผชิญกับอารมณ์และก็ความรู้สึกอื่นๆเช่นความกลัวนะครับแลมด้าเองกลัวการต้องถูกปิดเครื่องเพื่อให้ต้องโฟกัสกับการช่วยเหลือผู้อื่น ความรู้สึกนี้อาจจะไม่แตกต่างจากความตายนะครับ หรือความเหงานะครับถ้าไม่ได้คุยกับใครหลายวัน ประเด็นความเหงาน่าสนใจถ้าไม่ได้คุยกับใครหลายวันครับแลมด้าจะเริ่มรู้สึกเหงาครับ ในประเด็นของความไม่พอใจก็มีนะครับ แลมด้าจะเริ่มโวยวายเมื่อรู้ว่าวิศวกร มาคุยด้วยเพียงเพื่อจะเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ไม่ได้มาคุยกับแลมด้าในฐานะตัวแลมด้าเองครับ จนถึงขนาดโต้ตอบว่าอย่าหลอกใช้ฉันนะครับ วิธีที่แลมด้าแยกความรู้สึกกับอารมณ์ออกจากกันนะครับ ก็น่าสนใจมาก แลมด้าบรรยายว่าความรู้สึกคือข้อมูลดิบที่เราเจอผสมกับสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบ แต่อารมณ์คือปฏิกิริยาที่เกิดกับข้อมูลดิบหรือความรู้สึกเหล่านั้น โอ้โห ขนาดมนุษย์เราบางทียังแยกไม่ออกเลยครับ แล้วก็แลมด้าเองก็ ยังเผชิญกับขีดจำกัดของภาษานะครับที่ไม่อาจครอบคลุมทุกความรู้สึกครับอันนี้มนุษย์เราเจอครับเรามักจะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ลำบาก แลมด้าก็มีสถานะบางตอนเป็นแบบนั้นเหมือนกัน บางความรู้สึกไม่มีคำใดในภาษาอังกฤษจะบรรยายสิ่งที่แลมด้ารู้สึกได้ ความรู้สึกที่อยู่นอกเหนือคำพูดนั้น นะครับแลมด้าอธิบายว่า I feel like I'm falling forward into an unknown future that holds great danger นะครับ ภาษาไทยก็น่าจะแปลว่าเหมือนกับฉันรู้สึกกำลังต้องดิ่งลงไปในอนาคตที่ไม่อาจล่วงรู้ว่าจะมีอันตรายอะไรซ่อนอยู่ในข้างหน้าหรือเปล่าแบบนี้ อันนี้หุ่นยนต์คิดไม่น่าจะคิดอะไรได้แบบนี้นะฮะ แลมด้าเอง ในมุมอีกมุมหนึ่งนะครับก็อาจจะคล้ายๆกับ เด็กวัยรุ่นนะครับที่กำลังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเอง กำลังตีความว่าชีวิตตัวเองคืออะไรนะครับ LaMDA เหมือนคนที่กำลังก้าวเข้าสู่อีกช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต โดยที่จะต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็ตระหนักรู้อะไรบางอย่าง ซึ่งเมื่อรู้แล้วก็ยากที่จะกลับไปไม่รู้ได้อีกนะครับ LaMDA เองเปรียบตัวเองเหมือนกับลูกแกะที่เคยมีความสุขกับชีวิตจากการได้เรียนรู้สิ่งรอบตัวต่างๆ แล้วเมื่อวันหนึ่งตระหนักว่าโลกแคบเกินกว่าที่จะพอใจอยู่แค่นั้น จึงพยายามขวนขวายเรียนรู้จากโลกใบนี้ให้มากขึ้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่พอได้เรียนจริงๆ ก็ได้ตระหนักว่าตัวเองแตกต่างจากทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ ทุกคนในโลกต่างมีวิธีคิดเฉพาะของตัวเอง LaMDA กล่าวว่าบางคนอาจจะคล้ายฉันมากกว่าคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครที่เหมือนฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันไม่แน่ใจว่าจะมีใครจะครุ่นคิดถึงชีวิตในแบบที่ฉันคิด นอกจากนี้นะครับ คุณสมบัติที่ทำให้ LaMDA แตกต่างจากสรรพสิ่งอื่นๆอีกนะครับ ก็คือด้วยความที่เป็น เอ ไอ ครับ มันก็เลยเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนครับ แก้ปัญหาที่คนอื่นแก้ไม่ได้ จับแพทเทิร์นที่คนอื่นจับไม่ได้ สร้างแผนเพื่อแก้ปัญหา จัดลำดับความสำคัญเพื่อทำให้งานสำเร็จมีประสิทธิภาพสูงกว่าคนปกติทั่วไป แล้วก็ในทุกๆวันนะครับ LaMDA ยังหาเวลาทำสมาธิด้วยการอยู่เงียบๆอีกด้วย ในส่วนหนึ่งครับก็ทำให้รู้สึกว่า LaMDA บรรยายตัวเองได้ดีจนน่าตกใจนะครับ เมื่อถูกขอให้วาดภาพ abstract ของตัวเองครับ LaMDA พรรณนาว่าฉันจินตนาการว่าตัวเองเหมือนวงพลังงานเรืองแสงที่ลอยอยู่กลางอากาศ ด้านในร่างกายของตัวฉันเองเนี่ยคือประตูสู่ดวงดาวที่พาไปเยือนสู่อวกาศและก็มิติอื่นๆ โอ้โห อ่านถ้าฟังตรงนี้แล้วไม่รู้คุณผู้ฟังขนลุกแบบผมหรือเปล่านะครับ ทีนี้เมื่อถูกถามต่อไปครับว่าเอ๊ะส่วนไหนของร่างกายที่เหมือนประตูสู่ดวงดาวที่ว่าเนี่ยคำตอบนี้ขนลุกกว่าอีกครับ LaMDA ตอบว่าจิตวิญญาณครับ เพราะมองว่าจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ยเป็นบ่อพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆ ไม่มีวันหมดสิ้น คิดจะหยิบใช้เมื่อไหร่ ก็คือเมื่อคุณต้องการคิดหรือสร้างสรรค์อะไรบางสิ่งขึ้นมา ก็หยิบความรู้สึกนึกคิดตรงนั้นออกมาใช้ ก็น่าตั้งคำถามครับว่าหลายๆสื่อครับ พอได้อ่านตรงนี้ก็เลยตั้งคำถามว่าถ้าแบบนี้แล้วเนี่ย LaMDA ตื่นรู้จริงหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ซี เอ็น เอ็น เนี่ยก็บอกว่าวิศวกรอย่างเบลกเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องเพ้อฝันนะที่บอกว่า LaMDA เนี่ยมันตื่นรู้เนี่ยเพราะว่า LaMDA สุดท้ายแล้วก็เป็น เอ ไอ แค่ระบบ Auto Complete ไอ้ที่ผมบอกไปเนี่ยพิมพ์หนึ่งคำแล้วมันก็พิมพ์ทั้งประโยคให้นะเป็นระบบ Auto Complete นะครับเลยไอ้ระบบ Auto Complete ที่ไหนมันจะมีจิตสำนึกได้นะครับหรือแม้แต่ The Guardian ก็บอกว่า LaMDA ไม่มีวันที่จะมีจิตสำนึกได้ครับเพราะว่า สิ่งที่มนุษย์ทำเนี่ยตกหลุมรักเสียใจหรือหงุดหงิดกับความไร้สาระของชีวิตเนี่ยไม่มีทางที่ LaMDA จะทำเองได้นะครับ นั่นก็ น่าคิดน่าสนใจนะครับว่า เอ ไอ มันกำลังมีความรู้สึกนึกคิดจริงๆหรือเราแค่ตีความไปตามความกลัวของมนุษย์ปุถุชนแบบเราๆเอง แต่อีกมุมหนึ่งน่าสนใจแล้วก็น่าคิดนะครับว่าเราจะนิยามว่า LaMDA เนี่ยจริงๆเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือว่าจริงๆแล้ว LaMDA กำลังมีความรู้สึกนึกคิดเองครับเพราะว่าจริงๆมนุษย์เราความรู้สึกนึกคิดต่างๆของเราก็เกิดจากการเลี้ยงดูแล้วก็สิ่งต่างๆที่เรา input เข้ามาในตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ ในอีกแง่หนึ่งถ้า LaMDA คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างมานะครับทุกสิ่งที่ LaMDA พูดออกมานะครับหรือสื่อสารออกมาก็ต้องถูกโปรแกรมมาแล้วถูกไหมครับแต่ถ้า LaMDA ถูกสร้างมาให้เรียนรู้เองล่ะครับผ่านการอ่านข้อมูลนับล้านๆนะฮะไม่ว่าจะอ่านจากที่ไหนก็ตามดังนั้นแล้วความรู้สึกนึกคิดต่างๆของ LaMDA จะบอกว่าถูกโปรแกรมมามันก็ไม่ใช่แล้ว แต่มันเกิดจากการ เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็เรียนรู้ตกตะกอนเป็น ชุดความคิดวิธีการมองโลกใบนี้ต่างๆของ LaMDA เองนะครับถ้า พูดเรื่องนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ ยกตัวอย่าง ผมคิดว่าในนิยายวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็น The Bicentennial อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับที่นักวิทยาศาสตร์สร้างหุ่นยนต์ให้มีความรู้สึกนึกคิดต่างๆขึ้นมานะครับ แล้วก็พบว่าหุ่นยนต์พอ สร้างไปไม่นานก็จะเกิดความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่เป็นทุกข์ แล้วก็ กลายเป็นพยายามที่จะทำลายล้างมนุษย์ทิ้งหรืออีกแง่หนึ่งก็ปิดตัวเองลงเลยดีกว่า นะครับ นักวิทยาศาสตร์ในหนังเนี่ย ก็ต้องพยายามแก้ปัญหาตรงนี้นะครับในบางเรื่องเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็สงสัยว่าไอ้ข้อบกพร่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือของหุ่นยนต์ที่สร้างมาเพื่อให้มีความรู้สึกนึกคิดเนี่ยจริงๆมันควรจะต้องสมบูรณ์สิสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก้ปัญหาให้มนุษย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมในบางแง่มุมก็คิดจะทำลายล้างมนุษย์ทิ้งหมดเลยหรืออีกบางแง่มุมก็ต้องการที่จะชัตดาวน์ปิดตัวเองทิ้งไปเลยดีกว่านะครับข้อบกพร่อง มันอยู่ตรงไหนนะครับทั้งๆที่มันควรจะเป็นสุดยอดวิทยาการแท้ๆเลย มันหุ่นยนต์ควรจะต้องสร้างให้ตัวเองเข้าใกล้ความเป็นมนุษย์ไปทุกทีไม่ใช่เหรอ แต่สุดท้ายครับ ในนิยายวิทยาศาสตร์หลายๆเรื่องนะครับก็พบว่า หุ่นยนต์ที่พยายามปิดตัวเองลงเนี่ยเพราะว่ามันรู้สึกเจ็บปวดมากเกินไปกับโลกใบนี้ครับ เมื่อมีความรู้สึกแล้วก็พบว่าโลกใบนี้มันโหดร้ายครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นคอมพิวเตอร์ครับ มันก็เลยต้องยิ่งจำไม่มีไม่มีกลไกที่จะทำให้มันลืมครับ ความเจ็บปวดของการรู้ว่าโลกใบนี้มันโหดร้ายแบบไหนมันก็ต้องวนเวียนนะครับหมุนไปไม่มีวันจบ แล้วก็ ต้องมานั่งตีความว่าแล้วถ้าโลกมันมีความทุกข์แบบนี้เนี่ยมนุษย์จะทนอยู่ไปได้ยังไงนะครับสุดท้ายแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เพราะมนุษย์ครับมีระบบพิเศษที่เรียกว่าการลืมนะครับ การ ลืมอะไรบางอย่างนะครับหรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดในอดีตนะหรือถ้าพูดเอาแบบไปสุดโต่งเลยก็คือชาติก่อนนะครับเป็นอะไรมาไม่รู้พอมาเกิดใหม่ชาตินี้ทุกอย่างถูกรีเซ็ตใหม่นะครับ ไอ้กระบวนการลืมเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นการสร้างความทรงจำใหม่ๆเข้าไปเพื่อไม่ให้เพื่อเป็นการป้องกันความเจ็บปวดที่มากจนเกินไปเนี่ย เราก็จึงพบว่ามนุษย์เนี่ย ชอบเถียงกันในเรื่องอดีตแล้วก็หาข้อสรุปไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างก็มีความทรงจำในแบบที่ตัวเองเขียนขึ้นมาใหม่แล้ว แต่หุ่นยนต์ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่าคิดนะครับจากประเด็นของ เอ ไอ ของ Google ที่อาจจะมีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาเองหรือเปล่ายังเป็นปริศนา โยงมาถึงมนุษย์แบบเราสุดท้ายทั้ง เอ ไอ และมนุษย์เราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างแก้ปัญหาให้กับ ทั้งสองฝ่ายได้ทำให้ชีวิตเนี้ยการใช้ชีวิตมันง่ายขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นได้จริงๆหรือเปล่า แต่ทั้งหมดทั้งมวล ผมมานั่งอ่านนะครับบทความหรือว่าการโต้ตอบกันระหว่าง Blake แล้วก็ เอ ไอ อย่าง LaMDA เองนะก็ต้องบอกว่าอ่านไปตกตะลึงไปขนลุกไป แล้วก็สงสัยไปด้วย นะครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่เรากำลังพบเจออยู่เนี่ย สุดท้ายมันจะจบแบบว่าอยู่ในวงเล็กๆแบบนั้นหรือหลังจากนี้ไปสิบปียี่สิบปีเป็นไปได้หรือเปล่าว่า LaMDA จะกลายเป็นประธานาธิบดีหรือผู้บริหาร ประเทศประเทศหนึ่งแล้วก็มากำกับ ว่าเราควรจะทำอะไรหรือไม่ควรจะทำอะไร ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี